โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDC Shop ร้านนี้นะครับมีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDC Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant RoV FIFA Online Contra PB อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับด้วยที่ว่านะครับคลิปนี้อาจจะแบบว่ายาวหรือว่าสั้นนะครับ ก็แล้วแต่คนจะตัดนะครับ ก็คือกูนี่เองนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะ ก็คลิปนี้ห่างหายกันไปนานนะครับ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับข้อมูลใน Roblox นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับ Blox Fruits เองนะครับ ซึ่ง Blox Fruits Update 17 เราเคยทำคลิปไปแล้วก็คือคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าจะมีอะไรต่อมานะท่านผู้ชมครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะคลิปนี้ขอสักประมาณ 1,000 นะครับ111ไลค์1111นะคุณผู้ชมโอเคกดไลค์กันด้วยนะโอเคครับใครไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมครับใกล้จะ 120,000 sub แล้วคุณผู้ชมครับกดไปเรื่อยมันถึงอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าผมไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับโอเคนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ทำการ บอกข่าว Fruit ทุกคนนี่ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับแล้วก็ King Legacy ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่านะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่า Blox Fruits Update 16เนี่ยได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง 17เนี่ยน่าจะตามมาอีกไม่นานแต่ผมไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับคุณผู้ชมแต่เรียกได้เลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะพาไปดูสิ่งนี้ อย่างที่รู้กันดีนะครับคือ Blox Fruits เนี่ยนะครับเคยเปิดให้โหวตนะครับเป็นการโหวตเกี่ยวกับ Update 17นะครับก็จะให้โหวตว่าคุณจะเลือกอะไรอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็มีคนโหวตค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาโหวตอะไรกันแต่ว่าผมจะโหวตสิ่งที่มีชื่อว่า อะไรสักอย่างดี Fruit Awakening ได้กันใช่ครับอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องอยู่ที่ Fruit Awakening นะครับซึ่ง Fruit Awakening ก็คือผลตื่นเองซึ่งก็มีหลายๆคนถามมาอีกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรพอคุณมาดูข้อความข้างล่างนะครับคุณจะเขียนว่ามันมีข่าวร้ายนะครับที่เขาเขียนไว้คือมันมีข่าวร้ายคือเราไม่สามารถทำเสร็จได้ภายในเวลาสั้นเกี่ยวกับผลตื่นใหม่ในอัปเดตนี้ก็คือ Update 16 ที่เขาพูดถึงนะครับแต่ว่าข่าวดีเนี่ยนะครับคือผลตื่นนะครับกำลังทำนะครับแล้วจะปล่อยใน Update หน้านะครับซึ่งก็คือ Update 17 ที่เขาได้พูดถึงนี่เองนะครับแล้วมันก็จะบ้ามากๆเลยนั่นคือโดนี่เองซึ่งผมว่าหลายคนนะครับน่าจะพอเดาทางกันได้แล้วว่ามันคือผลอะไรมันก็คือผลโมจิตื่นเองนะครับซึ่งผลโมจิตื่นเนี่ยทุกคนจะถามเรื่องก็แบบ จะสงสัยกับผมอีกว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมผลโมจิตื่นมันมาได้ยังไงพี่โมหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวมีคนไม่เชื่อผมอีกนะครับผมก็ทำการไปหาข้อมูลมาอีกนะครับใน Exor นี่นะครับหรือว่าใน Twitter ของ Exor เป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นลูก GM นะครับพูดง่ายๆเขาก็ทำการเขียนไว้นะครับว่าเนี่ยแบบว่าฉันเนี่ยนอนนะฮะแล้วฉันก็ตื่นขึ้นมาอะไรมานี่ <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่คือเขาบอกว่านะครับคือตอนนี้เนี่ยนะครับเขากำลังทำงานนะครับสร้างเกี่ยวกับ Do Awakening นะครับทุกคนน่าจะเห็นคำว่า Do Awakening อยู่นะครับเขาทำการเขียนเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นการ showcase ในวิดีโอนะครับซึ่งมันน่าจะ drop เร็วๆนี้นะครับก็อะไรมานี้นะครับที่เขาเขียนไว้ตอนแรกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้มันก็น่าจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะ ซึ่งนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับพอเราเข้าโพสต์อีกนะครับเราก็จะเจอกับอันนี้ แน่นอนครับว่าเป็นแชทที่เขาคุยกันนะครับแต่ว่าแชทที่เขาคุยกันเนี่ยนะครับมันก็จะมีอะไรที่มันแบบจะเป็นข้อมูลที่หลุดรั่วออกมาจากเกมนะครับซึ่งก็น่าจะรู้กันอยู่ดีแล้วว่ามันคืออะไรนะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นนี่นะครับที่เขาคุยกัน Update 17 coming happy dance ไม่ใช่นะครับก็คืออันนี้นะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับ Windows Update release นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าผลโดเนี่ยนะครับอาจจะมาในอัปเดตของ Blox Fruits ก็ได้นะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าให้พูดง่ายๆนะครับก็คือว่าผลโดนะครับอาจจะมาใน Update 17 ก็เป็นได้นะครับ ก็ใช้คำว่าอาจจะนะคุณผู้ชมผมอาจจะแบบว่าไม่ได้ตีความแบบถูกอะไรมานี้นะครับ แต่ก็ใช้คำว่าอาจจะมา แล้วก็อัปเดตเขาบอกว่าน่าจะปล่อยหลังคริสต์มาสนะครับที่เขาเขียนเอาไว้ใน Discord นะใน DC ที่เขาเขียนในห้องDocument หรือ Server อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่ไม่ค่อยอยากทำแต่คนดูอยากดูกูก็งงเหมือนกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ